สวัสดีครับเสี่ยคงเตะซ้ายเสี่ยคงเตะขวากระโดดขึ้นมาเอาขาก็ไปแย่ในทรวงอกไอ้ยา นี่คือท่าของจอมยุทธแน่นอนแล้วหรือนี่คือ episode ที่ 9 ตอนที่ 14 นะครับ ดาวศุกร์ย้ายนะครับ วันนี้มีดาวหนึ่งดวงที่ย้ายนะครับผมก็คือดาวศุกร์นะครับผมเป็นดาวศุกร์เกษตรบดีซะด้วยย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีตุลนะครับ เสี่ยคงก็เลยดีใจกระโดดถีบสองขาไปอย่างนั้นเลย 7:30 เมื่อเช้านี้มีดาวย้ายเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ราศีตุลนะครับเขาก็จะย้ายอยู่ตรงนี้ประมาณ 21 กันยาจนถึงประมาณ 16 ตุลาย้ายเสิร์ชรวดเร็วเพราะว่าเขาอยู่ไม่ถึง 30 วันมีตำแหน่งเป็นเกษตรบดีนั่นคือง่ายๆเลยสวยและรวยมากนะครับย้ายเข้าราศีตุลราศีตุลต้องดีขึ้นแน่นอนสวยและรวยมากนะครับเพราะฉะนั้นเสี่ยดีใจมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าใน episode 9 ตอนที่ 14 นี้เนาะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างดาวเริ่มย้ายตั้งแต่ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับ17 กันยาพอ 19 กันยาดาวพุธย้ายอีกโอ้โหแต่ไปรวมกันอยู่ในราศีอะไรครับรวมกันอยู่ในราศี กันนะครับราศีกันก็น่าจะโชคดีได้ดีอะไรประมาณนี้นะครับราศีที่แย่ก็น่าจะเป็นพวกราศีตุลนะครับแล้วพอมาวันนี้คือดาวศุกร์ย้ายละอันนี้แหละคนลัคนาตุลเนี่ยเขารอคอยวันนี้มานานละ21 กันยาจนถึงประมาณ 16 ตุลาย้ายเสิร์ฟเป็นเกษตรบดีสวยและรวยมากนะครับเราไปดูกันเลยละกันนะครับผมไพ่ยังคงใช้ไพ่ชุดเดิมนะครับจากที่แบบว่าโอ้ยจะทำไงกับชีวิตดีเมื่อดาวศุกร์มันย้ายเข้ามาปุ๊บ อย่างน้อยศุกร์มันก็ต้องดีขึ้นการเงินความรักมันต้องดีขึ้นเมื่อมันย้ายมาทับที่ตัวเราถูกไหมครับ นะครับทีนี้ผมจะมีอะไรที่จะนำเสนอเพิ่มมากกว่านี้คุณเห็นอะไรในดวงตรงนี้หรือเปล่า เมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้ามา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้ดูกันแล้วอะไรย้ายเข้ามาแล้วเกิดอะไรขึ้นตรีโกณครับ มันจะบังตัวนะวางนะเดี๋ยวนะโอเคมันจะเกิดตรีโกณนี้ขึ้นมานะครับคือสามเหลี่ยมนี้นะครับเดี๋ยวเขียนให้มันไม่โดนตัวเลขนิดหนึ่งนะครับนี่คือตรีโกณ ตรีโกณตัวนี้โดนทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดาวศุกร์ไม่ได้ย้ายมาตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็เลยเป็น37แต่ว่ามันโดนตุล มันโดนตุลเพราะว่าตุลเนี่ยเขาเอาลัคนาวางไว้ตรงนี้ปุ๊บ เขาก็เจอ37ของเขาอยู่แล้วก็คือเจออะไรครับเจอ7คือเรื่องของบุตรหลานเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องอะไรดีอะ บริวารความเหน็ดเหนื่อยที่ตามเข้ามาอังคารคือเรื่องของการเดินทางใช่ไหมครับอังคารเป็นสุภะคิดจะทำดีหรือไม่ทำดีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้น3กับ7เจอกัน กลายเป็นคู่ศัตรูเข้ามาสู่ในเรือนของลัคนาตุลนะครับเขาก็เลยกลายเป็นตรีโกณที่เกิดกับคนลัคนาตุลกลายเป็นตรีโกณ37ลัคนาปุตตะแล้วก็ลืมใส่ตรงนี้เข้าไปเดี๋ยวนะพอดีมีไลน์เข้ามานี้ผมจะ คือมันจะแบบ เวลาทำคลิปตอนกลางวันมันจะอย่างนี้นะมีงานอยู่แล้วพอไลน์เข้ามาปุ๊บตึงตึงตึงอาชีพหายละ คือสับสนละนะชีวิตจิตใจแบบว่าอ่ะเลิกละมาอีกละ <laughs> เนาะต้องรีบจบเร็วเลยนะ ประมาณอัดอยู่ก็ต้องประมาณนี้นะครับต้องเข้าใจเนาะอ่ะคนลัคนาตุลนะ เสียสมาธิเว้ย เจ็ดปุตตะอังคารอยู่ในเรือนของสุภะเพราะนั้นมันจะต้องมีเรื่องที่ทำให้เกิดความสูญเสียหรือความเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของบริวารและความสุขของเรานะครับในช่วงที่ผ่านมาทีเนี้ยพอดาวศุกร์มันย้ายเข้ามามันยิ่งเข้ามาแบบชัดๆเต็มๆทีเนี้ยไม่ใช่ตุลอย่างเดียวที่โดนละสามเหลี่ยมเนี้ยโดนทุกลัคนานะครับลัคนาแรกคือลัคนาตุล6มันย้ายเข้ามามันเป็นเกษตรบดีถือว่าดีถือว่า6ย้ายเข้ามาดีเพราะ6เป็นเกษตรบดีสวยและรวยมากย้ายเข้ามาทับลัคนาเราใช่ป่ะทีนี้6 3 7มารวมกันเป็นตรีโกณตรีโกณส่งเสริม ตัวนี้คือกกโจร จำได้ไหมครับ3 6 7 8คือกกโจร3ใน4ตัวก็คือกกโจรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอ3 6 7มารวมกันแปลว่าเงินมันเข้ามา เสร็จแล้วมันก็ต้องออกไปแบบรวดเร็วจริงป่ะเงินมาสวยและรวยมากแต่สวยแป๊บเดียวเงินมันออกไปแล้วหรือ6 7 8 3 6 7 8ก๊กโจรเนี่ยความหมายมันไม่ใช่โจรนะ ความหมายของมันหมายความว่าอะไรความหมายของก๊กโจรเนี่ยมันหมายความว่าทำอะไรรวดเร็ว ทำอะไรรวดเร็วซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป ทำกำไรแบบโจรอ่ะใช่ป่ะไม่ได้ไปขโมยเขานะแต่ทำอะไรแบบว่องไวคล่องแคล่วว่องไวนะครับ6อยู่ในเรือนเกษตรบดีใช่ไหมครับมี7อยู่มี3อยู่3 6เป็นคู่มิตร3 7คู่ศัตรู6 7คู่ศัตรูแต่รวมกันเป็นก๊กโจรมันก็ได้ความหมายอีก4ความหมายเกิดขึ้นมานะครับว่าเป็น3 6เนาะคู่มิตรนะครับ3 7การพัดภาคการสูญเสียนะครับ6 7ก็เสียเงินเสียความรักนะครับเพราะนั้นมันเกิดตรงนี้แล้วก็เกิด3 6 7เป็นก๊กโจรรวดเร็วด้วยเพราะนั้นเราต้องทำยังไง เราต้องทำไงเราก็ต้องบริหารให้เป็นว่าก๊กโจรมาเฮ้ยเราต้องรวดเร็วนะเล่นตามเกมบางทีอย่างเช่นทองเข้ามาปุ๊บเทรดเร็วหุ้นมาปุ๊บเทรดเร็วใช่ปะประมาณนั้นนะครับนั่นคือ3 6 7สำหรับตรีโกณสำหรับคนลัคนาตุลเองเนี่ยก็บอกว่าเป็นตรีโกณที่ส่งเสริมตัวเองนะครับเพราะว่าสุขดีนะ ทีนี้เมื่อคราวที่แล้วเราได้ไพ่อะไรไปครับเราได้ไพ่เป็น Wheel of the Fortune โอ้ยรอเวรรอกรรมเนาะเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วดาวตกเสียหมดเมื่อศุกร์ย้ายมาแล้วเราเลยบอกว่า4คทา ความมั่นคง ความมั่นคงหนูจะมีบ้านหนูจะมี ที่จริงป่าวะ เนาะเพราะนั้นเราต้องไปทำให้เกิดความมั่นคงตามไพ่นะครับเมื่อ Wheel of Fortune ยังมีดาวที่แบบอยู่ตรงนี้ไม่ดีทีนี้ศุกร์ย้ายทับลัคนาตัวเองได้4คาถาความมั่นคงของชีวิตถือว่าดีขึ้นครับไปต่อที่ลัคนาต่อไปคือลัคนาพิจิกนะครับผมลัคนาพิจิกหนูอารยาของเราเราบอกว่าดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้คือเสียนะครับคือเสียเพราะว่าศุกร์นี้เป็นศุกร์เกษตรบดีที่ตกอยู่ในเรือนวินาศการเงินและความรักต้องเสียหายและตีโกนนี้คือตีโกนอะไรครับตีโกนสังหาร ชื่อของมันจะเปลี่ยนไปตามตำแหน่งตีโกนนี้เรียกว่าตีโกนสังหารแปลว่าทำเท่าไหร่ก็หมดไปไม่มีเหลือนะครับเพราะนั้นความเป็นโจรในตีโกนสังหารแปลว่าได้มาเท่าไหร่ก็หมดออกไปไม่มีเหลือ7อยู่พันธุ3มรณะ7คือพยายามที่จะเหนื่อยพยายามที่จะทำนู่นทำนี่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่3มรณะรู้สึกว่าเฮ้ยไปไม่ไหวไปไม่ได้ว่ะแล้ว6มาวินาศเงินแม่งก็ไม่มี นะครับนั่นคือตีโกนสังหารอธิบายแบบนี้นะครับไพ่ที่ได้ออกมาคือตอนแรกเราได้อะไรออกมาครับเราได้เป็น6ดาบใช่ไหม เราได้เป็น6ดาบ6ดาบการเดินทางเพื่อปลดปล่อยความยากจนตอนนี้ เราได้8เหรียญฉันต้องหางานใหม่ฉันหาตำแหน่งใหม่ เพราะฉะนั้นการเดินทางเพื่อปลดปล่อยความยากจนและ8เหรียญคือการหางานใหม่หาสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะทำให้6มันยังคงอยู่นั่นเองนะครับ ไปดูต่อที่ลัคนาของคีตาลัคนาธนูนะครับเราบอกว่าธนูเนี่ยดาวศุกร์ย้ายเข้าลาภะโอ้ยเขาดีไปหมดอะเนาะ1 4กัมมะแล้วพอเป็น6ปุ๊บก็ย้ายเข้ามาที่ลาภะลาภผลในเรื่องของการเงินนะครับได้เรื่องการเงินได้เรื่องความรักเข้ามามีเกณฑ์ด้วยสวยและดูดีด้วยนะครับตีโกนนี้เรียกว่าตีโกนอะไรครับ ตีโกนนี้จะเปลี่ยนชื่อไปละเรียกว่าตีโกนคู่ครองเพราะนั้นสิ่งที่ได้มาจากการเสริมของคู่ครองสหัชชะคือเพื่อนปัตตนิคือ ผัวเมีย หรือหุ้นส่วน6คือลาภะได้ลาภมาจากเพื่อนความเหน็ดเหนื่อยจากการที่ดูแลเพื่อนและความขยันจากการที่ไปทำนู่นทำนี่ทำให้ฉันได้ลาภมาอย่างรวดเร็วนะครับนี่คือเรียกว่าตีโกน คู่ครองนะครับถือว่าดาวศุกร์ย้ายเข้ามาดีจากไพ่ที่ได้เราได้เป็น10คาถาโอ้โหเหนื่อยใช่ไหมวันนี้เราได้เป็น The Devil The Devil อาจจะบอกว่าฉันได้ลาภเข้ามาฉันก็เลยแบบมีความกระหยิบกระหยองใช่ไหมมีความอิ่มเอมใจบางทีฉันก็เลยแบบว่าไม่อยากทำอะไรนะเราก็ต้องทำต่อไปเพื่อให้ได้ลาภเข้ามานั่นเองอาจจะมีจิตแบบมานิดนึงอะไรประมาณเนี้ยลัคนามังกรลัคนามังกรเองนั้นนอนอยู่ตรงนั้นก็นอนต่อไปนะครับลัคนามังกรได้อะไรเข้ามาครับได้สุขเข้ามาเป็นกัมมะสวยและรวยมากในเรื่องของการงานการกระทำการวางแผนตีโกนนี้เรียกตีโกนอะไรครับ ตรีโกณนี้เรียกว่าตรีโกณเท่ากับ นะครับตรีโกณเท่ากับเหมือนกันคล้ายๆสังหารเหมือนกันแต่สังหารจะแบบหนักกว่าตรีโกณเท่ากับก็คือทำเท่าไหร่ก็หมดไปเหมือนกันแต่สังหารนี่คือสังหารเยอะกว่าเท่ากับนะครับเพราะว่ามันขึ้นที่อะไรครับกระดุมพระเจ็ดเหน็ดเหนื่อยที่กระดุมพระเหนื่อยในการหาเงินแต่ก็มีอุปสรรคต่างๆนานามาจากบริวารมาจากนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วฉันก็ยังต้องทำมาหากินต่อไปด้วยความรวดเร็วด้วยความมีการวางแผนความสวยและดูดีเนาะ ประมาณนั้นนะครับกระดุมพระอลิแล้วก็กัมมะคือกระดุมพระมันคือเงินไงเงินไปอลิกัมมะทำเท่าไหร่มันก็หมดไปนี่คือตรีโกณเท่ากับนะครับถือว่า ตรีโกณนี้มาปุ๊บเนี่ย แล้วฉันจะขยันไปทำไม <laughs> มีคำถามอ้าว ก็รอให้ศุกร์มันย้ายเข้าลาภะสิก็ขยันไปเถอะเนาะดีกว่าไม่มีจะกิน ประมาณนั้นนะมังกรได้5เหรียญใช่ไหมการทุกโศกการสูญเสียเนาะแล้ววันนี้เราได้เป็น4ดาบนะครับการฟื้นจากความตายการพักผ่อนการแบบท่องเที่ยวกันนู่นนี่นั่นเนาะเราก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาประมาณนี้คนลัคนาต่อไปคือลัคนากุมเนาะ ภูทัศน์ของเราได้อะไรมาครับได้สุขเป็นสุภะความสุขความเจริญความคิด ถ้าคิดมากคิดเยอะมันจะดีไหมหรือว่าคิดแต่เรื่องความสวยงามคิดแต่เรื่องการเงินตรีโกณนี้เราเรียกว่าตรีโกณอะไรครับเหมือนเดิมละมันจะซ้ำละเราเรียกว่าตรีโกณส่งเสริมเพราะว่ามันแทงเข้าที่ลัคนาเราส่งเสริมด้วยความเหน็ดเหนื่อยของตัวเองแล้วก็มีเรื่องที่ต้องเดินทางไปกับบริวารสุดท้ายแล้วเงินจะได้เข้ามาเป็นสุภะมันเป็นตรีโกณส่งเสริมแบบก๊กโจรถือว่าดีนะครับแต่ในความดีก็จะมีการแปลความหมายของ37และ67ด้วยอย่าลืมนะเพราะนั้นเราจะเห็น XVI คือ อะไรวะ The Tower The Tower ใบที่16วันนี้เราได้ <laughs> ทำไมยังได้อย่างเดิมอะได้10คทาเหน็ดเหนื่อยเนาะเหน็ดเหนื่อยเพราะว่ามันสุภะไงมันสุภะแต่มันเป็น37ตัวเองมันเป็น7อยู่แล้วไงมันก็เลยเหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆนานาเพราะอะไรเพราะ1 4ยังตกมรณะอยู่ใช่ป่ะ ประมาณนั้นแหละนะครับไปต่อที่ลัคนาของพัตเตอร์ลัคนามีนนะครับลัคนามีนนี่เราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่า ตัวนี้ นะครับ ลัคนามีน ดาวไปตกอยู่ในเรือนของมรณะโอ้ดาวศุกร์การเงินความรักตกมรณะ เกษตรบดีด้วยแย่เลยความรักหายไปการเงินหายไปต้องระวังนะครับแล้ว มันเป็นตรีโกณอะไร ตรีโกณสังหารนะครับมันก็จะไล่ไปเป็นตรีโกณสังหารสามพันธุ พยายามที่จะไปนู่นไปนี่ต่างๆนานาแต่เงินมันไม่ค่อยมีความรักมันไม่ค่อยมาแล้วความอดทนของฉันก็มันก็ไม่ได้เนาะ3 6 7ตกวินาศเป็นตรีโกณสังหารนะครับแล้ว ตอนนั้นเราได้ The Empress ใช่ไหม เราได้ The Empress ราชินีมาเพราะตอนนั้นมันยังอยู่ที่ปัตตานีวันนี้ เราได้5คาถามาปัญหาต่างๆของศุกร์มรณะเราต้องแก้ไขมันนะครับไปต่อที่ลัคนาต่อไปคือลัคนาเมษนะยายแก้วยายแก้วยายแก้วนี้บอกว่า ดาวย้ายเข้าปัตตานีผัวจะรวยผัวจะหล่อเนาะ21กันยาจนถึงประมาณ16ตุลาเป็นเกษตรบดีย้ายเข้าปัตตานีคู่ของและหุ้นส่วนจะมีเรื่องของคนหน้าตาดีๆเข้ามาไหมดาราไหมเซเลบไหมหรือการเงินและความรักกับเรื่องของปัตตานีคู่ครองนั้นจะดีนั่นเองตีโกนนี้เรียกตีโกนอะไรครับเมื่อมันเป็นคู่ครองเราก็ต้องเรียกว่าตีโกนคู่ครอง สหัชชะไปนู่นไปนี่กับคนรอบข้างทำนู่นทำนี่ให้กับคนรอบข้างแล้วเงินก็เข้ามาฉันก็รับลาภใหญ่ไปนั่นเองนะครับไพ่ที่ได้ของคนลัคนาเมษนั้นตอนแรกได้เป็น1เหรียญใช่ไหมวันนี้ <laughs> เอา The Tower ไปอาจจะเป็น Tower แบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแบบว่าเฮ้ยลาภมากองก็ได้เนาะ ตีความมันไปอย่างนั้นละกันนะอ่ะลัคนาต่อไปคือลัคนาพฤษภเจ้าโจ๊กนะครับผมพฤษภเองเราบอกว่าดาวศุกร์ย้ายเข้าอริอุปสรรคศัตรูโอ้ยความรักฉันมีอุปสรรคการเงินฉันมีอุปสรรคแน่นอนเนาะปัญหาเรื่องการเงินปัญหาเรื่องของความรักแล้วตีโกนนี้เรียกตีโกนอะไรครับตีโกนนี้เรียกตีโกนเท่ากับขยันที่จะทำมาหากินเท่าไหนก็ตามแต่มันก็ยังติดปัญหาเรื่องการเงินติดปัญหาเรื่องความรักสุดท้ายแล้วฉันก็เหนื่อยฟรีนะครับอันนี้คือตีโกนเท่ากับคราวที่แล้วได้2ถ้วยวันนี้ได้3ถ้วยไพ่ดีว่ะหรือไพ่สลับกับเมฆวะ <laughs> เนาะกลายเป็นว่าสุขกลายเป็นอริแต่ เขาอาจจะบอกว่าให้เราสมานสามัคคีเมื่อมันมีความเป็นอริใช่ไหมสามถ้วยมันคือการเลี้ยงฉลองการสมานสามัคคีกันเพราะนั้นเมื่อเป็นอริเราก็ต้องปองดอง เนาะประมาณนั้นด้วย3ถ้วยนั่นเองไปต่อที่ลัคนาเมถุนนะยายบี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 เนาะเป็นแฟนไม่ใช่ เป็นญาติกับยายแรม นะยายแรม 21 กันยายนจนถึงวัน16 ตุลาดาว ศุกร์เสริฐเร็วเกษตรบดีเป็นปุตตะความรักการเงินจะเข้ามาค่อยๆเข้ามาค่อยๆเข้ามาเนาะการเงินความรักค่อยๆมาหรือมีเรื่องที่ต้องปรึกษาเรื่องการเงินกับบริวารของเรา ดาวของคนลัคนา เมถุนทำตรีโกณอะไร ตรีโกณส่งเสริมนะครับตรีโกณส่งเสริมเพราะว่าส่งเข้าตัวเองอังคารฉันกล้าฉันขยันฉันไปนู่นไปนี่แล้วเดี๋ยวเงินก็เข้ามาฉันก็โอ้มีความสุขจังแต่ก็เหนื่อย นะครับผมไพ่ที่ได้อ๋อเราได้เป็น3คทามาใช่ไหมวันนี้เราได้7คทามาอีกปัญหาเนาะบางทีปัญหาของบริวารออกมาก็เป็น6ปุตตะก็ปัญหาต่างๆเราก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับลัคนาต่อไปคือลัคนากรกฎไอ้เจียวนะครับผมกรกฎของเรานั้นเราได้ศุกร์เข้ามาอยู่ในเรือนของพันธุเนาะการทำบ้านใหม่การสร้างบ้านใหม่ตอนนี้ภาคเหนือเชียงรายโอ้โหโคลนมาเป็นก้อนๆก็ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นดาวคนกรกฎทั้งหมดหรือเปล่าเนาะ ก็เลยต้องแบบว่าขุดโคลนทิ้งสร้างบ้านสร้างเรือนใหม่นะครับก็ดาวศุกร์เนาะตกอยู่ในเรือนของพันธุนั่นคือการ ซ่อมบ้าน ซ่อมบ้านอะอย่างที่หนึ่งทำให้สวยงามอย่างที่สองเพราะว่าเป็นพันธุ ดาวศุกร์ใช่ไหมทำให้สวยทำให้รวยทำให้ดูดีแล้วก็เรื่องอะไรกันเรื่องขายที่ขายคอนโดได้ไหมได้เพราะศุกร์พันธุเนาะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะขายคอนโดได้ขายที่ดินของตัวเองได้แต่6ส่วนใหญ่เป็นคอนโดนะครับ คอนโดเนาะทีนี้ตรีโกณนี้เป็นตรีโกณอะไร ตรีโกณนี้เรียกว่าตรีโกณสังหรณ์ นะครับไม่น่าหรอก มีเงินเข้ามาทั้งหมดไป ศุกร์พันธุขวนขวายหาเงินขวนขวายหาความรักแต่ตัวเองก็ไม่อยากจะเหนื่อยอยากจะอะไรมากมายสุดท้ายแล้วก็ไม่อยากกล้าไม่อยากจะขยันอยู่แม่งเฉยๆอยู่อย่างนั้นแหละ ตรีโกณสังหารนะครับของคนลัคนากรกฎเองไพ่ที่ได้ออกมาโอ้ยได้10เหรียญมานี่เนาะ วันนี้ได้อะไรครับวันนี้ได้2เหรียญนะ2เหรียญก็คือการแบ่ง หย่าร้างหรือว่าการแบ่ง balance ชีวิตนั่นเองว่าเฮ้ยเงินเข้ามาหรือว่าต้องซ่อมบ้านต้องดูดีๆใช่ไหมครับประมาณนั้นเนาะไปต่อที่ลัคนาสุดท้ายแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ยังเหลือการอีกอันนึง ไข่มุกวันนี้ไข่มุกถือปืนไรเฟิลมาเนาะ เพราะว่าดาวย้ายเข้าอยู่ในเรือนของสหชะคนรอบข้างนะครับเพราะนั้นนางก็ถือปืนไฟมาไล่เอเลี่ยนเลยนะครับ2ไม่ใช่2 6สหชะก็คือเรื่องของ ความรักเรื่องของการเงินสำหรับคนรอบข้างเป็นหัวโจกก็ได้เป็นคนที่เขาต้องการก็ได้ตรีโกณนี้เรียกตรีโกณอะไรครับคนลัคนา สิงห์ เราเรียกตรีโกณ คู่ครองเนาะฉันมีความรักฉันมีความภักดีฉันมีคนคอยรักคอยกระตุ้นให้ฉันเป็นผู้นำฉันก็ยอมเหนื่อยไว้ใจใช่ป่ะในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ทำมาสุดท้ายแล้วฉันก็ได้ลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับ3 6 7 8ลาภจากการเดินทางลาภจากความเหน็ดเหนื่อยหรือการที่จะไปอยู่กับ กวนเพื่อนนั่นเองนะครับไพ่ได้ออกมาตอนแรกได้มาเป็นโอ้โห3ดาบ วันนี้ได้ออกมาเป็น9ดาบ9ดาบมันคือฝันร้ายเนาะมันยังคงฝันร้ายอยู่อะเนาะไม่รู้ฝันร้ายเกี่ยวกับอะไร นะไพ่ยังไม่ค่อยดีเนาะอ่ะแต่ถามว่าราศีสิงห์จริงๆเขาก็ดีของเขานะเพียงแต่ไพ่มันไม่ดีนะถึงบอกว่าดูไพ่อาจจะแบบดูไม่ค่อยได้นะอ่ะไปดูลัคนากันแต่พยายามจะแปลไพ่ให้มันแบบว่า ให้มันเข้ากับดวงมากที่สุดแล้วกันลัคนากันใหญ่ อะไรนะพัชชา ใหญ่พัชชาเนี่ยนะ ดาวศุกร์ย้ายเข้ากระดุมพระการเงินแต่สิ่งที่ติดตัวมามีเรื่องของการวางแผนชีวิตเรื่องของการเงินอาจจะมีเงินเข้าได้ นะครับผมตีโกณนี้เรียกว่าตีโกณอะไรครับผม ตีโกณนี้ก็ต้องเรียกว่าตีโกณเท่ากับมีเงินเข้ามาจากการที่เราทำนู่นทำนี่แต่ฉันก็มีอริมีผู้หญิงมีปัญหามีเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นจนสุดท้ายแล้วฉันก็ต้องวิ่งออกไปทำเนาะ ทำไปทำมาฉันก็เหนื่อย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 แต่เงินมันก็หายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับนั่นคือตีโกนเท่ากับทำไปก็หมดแต่ถามว่าไม่ควรทำใช่ไหมทำไปก็หมดเปล่ามันไม่ทำมันไม่มีเงินเลย เนาะเพราะนั้นควรจะทำ แม้ว่าเรารู้ความหมายของว่าพวกตีโกนพวกนี้เราก็ควรจะทำแล้วเราพยายามแปลมันให้ได้ว่าเฮ้ยมันควรจะไปทางทิศไหนใช่ไหมอย่างเช่น6กระดุมพระเนี่ยแปลว่าฉันต้องวางแผน7อริแปลว่า มันต้องมีปัญหาจากผู้หญิงเพราะฉะนั้นต้องวางแผนที่จะไม่ให้มีปัญหากับผู้หญิงคนนี้3กัมมะแปลว่าฉันก็ทำของฉันไปฉันก็รับจ็อบไปได้ไหมฉันก็กล้าฉันก็ขยันมีอะไรฉันก็เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปนะครับแต่ฉันอย่าไปเคลื่อนไหวเคลื่อนที่กับอีนางคนนี้ นางเสาคนนี้นั่นเองเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาแค่สบายเนาะไพ่ที่ได้ออกมาเป็น2เหรียญและเป็น5เหรียญเนาะแบ่งเงินอย่าล้างสูญเสียเงินโอ้ยังมีเรื่องต้องที่สูญเสียเงินอยู่มันอาจจะเป็นเพราะตีโกนนี้เนาะเพราะว่าบางทีคุณคิดว่า6เกษตรบดีมันย้ายเข้ามาเร็วแต่เท่าที่คุยกันหรือว่าพฤติกรรมของตัวเองเนาะก็บอกได้เลยว่าเฮ้ย6แม่งเข้ามาปุ๊บแม่งก็ออกไปเร็วมากเลย <laughs> จริงๆนะเงินเข้าปุ๊บเงินออกปั๊บอ่ะ เงินเดือนเดือนนี้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือตีโกนที่เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมไปนะครับชอบก็กดไลค์กันแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันในการย้ายของดาวครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ